ไข้เลือดออกอันตรายเป็นแล้วเป็นซ้ำได้ มาป้องกันครอบครัวและตัวคุณเองด้วยการฉีดวัคซีนไข้เลือดออกกันนะคะ สำหรับการป้องกันโรคไข้เลือดออกแล้ว นอกจากการป้องกันตัวเองจากยุงลายซึ่งเป็นพาหะของโรค การฉีดวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งที่สามารถป้องกันโรคไข้เลือดออกได้ค่ะ โดยวัคซีนไข้เลือดออกของโรงพยาบาลเราจะเป็นวัคซีนในรูปแบบเชื้อเป็นหรือ Live Attenuated Vaccine ค่ะ ซึ่งจะมีแกนหลักเป็นเชื้อไวรัสเดงกีสายพันธุ์ที่สอง โดยวัคซีนนี้จะสามารถครอบคลุมเชื้อไวรัสไข้เลือดออกได้ทั้งหมด สี่ สายพันธุ์ ตั้งแต่เดน บี วัน ไปจนถึงเดน บี โฟร์ ค่ะ โดยจากการศึกษาแล้วพบว่าการใช้วัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออก สามารถป้องกันโรคไข้เลือดออกได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รวมไปถึงสามารถลดความรุนแรงของโรคได้ถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ และลดอัตราการนอนโรงพยาบาลเนื่องจากโรคไข้เลือดออกได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในการฉีดวัคซีนไข้เลือดออกแนะนำให้ฉีดได้ตั้งแต่อายุ สี่ ปีไปจนถึง หกสิบ ปีเลยนะคะ และสามารถฉีดได้ทั้งในผู้ที่เคยและไม่เคยเป็นโรคไข้เลือดออกมาก่อน รวมถึงไม่จำเป็นต้องตรวจภูมิคุ้มกันเพื่อก่อนที่จะฉีดวัคซีนค่ะ แต่อย่างไรก็ตามวัคซีนนี้จะไม่แนะนำให้ฉีดในหญิงที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะ ในการฉีดวัคซีนจะเป็นการฉีดเข้าผ่านทางใต้ผิวหนังค่ะ โดยจะฉีดด้วยกัน สอง ครั้ง แต่ละครั้งห่างกัน สาม เดือนนะคะ หลังจากฉีดวัคซีนแล้ว ผู้ที่ฉีดวัคซีนอาจจะเกิดอาการข้างเคียงหลังจากฉีดได้ เช่น อาการแดงหรือเจ็บบริเวณที่ฉีด รวมไปถึงอาการปวดศีรษะหรือมีไข้ค่ะ อย่างไรก็ตามอาการเหล่านี้เป็นอาการที่สามารถหายได้เองและไม่รุนแรง อาจจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันหลังจากฉีดวัคซีนค่ะ แต่ในบางรายอาจจะเกิดอาการที่เรียกว่าแพ้วัคซีนได้ ซึ่งสามารถเกิดได้เป็นส่วนน้อยค่ะ